รถถังสมัยใหม่จากชาติตะวันตกถือเป็นความหวังของยูเครนเพื่อเตรียมรับมือกับการโจมตีครั้งใหญ่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับ เนื่องจากรถถังในสมัยสหภาพโซเวียตไม่มีประสิทธิภาพมากเพียงพอที่จะสกัดกั้นความพยายามรุกคืบของกองทัพรัสเซีย การต่อสู้ในพื้นที่แนวหน้าทางภาคตะวันออกทำให้ยูเครนต้องเอ่ยปากร้องขอรถถังจากชาติตะวันตกมาโดยตลอดครับ เนื่องจากรถถังในสมัยสหภาพโซเวียตมีปัญหาเรื่องอะไหล่และมีข้อจำกัดในการรบมากมาย ขณะที่ชาติตะวันตกที่นำโดยสหรัฐก็พยายามหลีกเลี่ยงการส่งรถถังและหันไปส่งยานยนต์หุ้มเกราะให้ยูเครนใช้แทน เนื่องจากการส่งรถถังส่งพลังอาจจะลากนาโต้เข้าสู่สงครามขณะที่รัสเซียก็อาจจะฉวยโอกาสขโมยเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้ แต่แนวคิดในการส่งรถถังให้ยูเครนกำลังถูกพูดถึงเป็นวงกว้างมากขึ้น หลังจากทิศทางของสงครามไปกระจุกตัวอยู่ในภาคตะวันออกของยูเครนนะครับ และทั่วโลกกำลังจับตามองท่าทีของเยอรมนี ผู้ผลิตรถถังเลพเพิร์ด 2 เพราะเป็นรถถังที่ดีที่สุดรุ่นหนึ่งของชาติตะวันตก รถถังเลพเพิร์ด 2 เป็นรถถังหลักของกองทัพเยอรมนีที่ได้รับการพัฒนาโดยบริษัท Krauss Maffei นับตั้งแต่ปี 1978 ครับ ปืนใหญ่รถถังขนาด 120 มิลลิเมตรเป็นอาวุธหลัก และสามารถโจมตีเป้าหมายในระยะ 5 กิโลเมตรได้อย่างแม่นยำ ปัจจุบัน 20 ประเทศทั่วโลกประจำการรถถังรุ่นนี้นะครับทำให้รถถังรุ่นนี้ขึ้นแท่นรถถังยอดนิยมรุ่นหนึ่งในชาติตะวันตก ขณะที่ความหวังในการจัดซื้อรถถังจำนวนมากเป็นไปได้ยาก เพราะเยอรมนีมีกฎหมายห้ามผลิตรถถังเพื่อเก็บไว้ในสต็อก หมายความว่าประเทศผู้สั่งซื้อต้องรอประมาณ 2-3 ปี แม้ว่าบริษัทจะเพิ่มกำลังการผลิตรถถังเพื่อตอบโจทย์ความต้องการซื้อก็ตาม ด้าน Rheinmetall บริษัทผู้ผลิตอาวุธรายใหญ่สัญชาติเยอรมันระบุว่าการส่งรถถังให้ยูเครนจะเกิดขึ้นอย่างเร็วที่สุดในปีหน้าเนื่องจากเจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบสภาพและซ่อมแซมรถถังด้วยการรื้อและประกอบใหม่ทั้งหมดเพื่อให้พร้อมใช้งาน แม้ว่าบริษัทจะมีรถถังรุ่นเลพเพิร์ด 2 ในคลัง 22 คัน และรถถังรุ่นเลพเพิร์ด 1 ในคลังอีกประมาณ 88 คันก็ตาม โดยกระบวนการซ่อมแซมรถถังอาจจะต้องใช้เวลานานหลายเดือน และค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมอาจสูงหลายร้อยล้านยูโร ความหวังในการช่วยยูเครนตอนนี้ไปตกอยู่ที่โปแลนด์และฟินแลนด์นะครับ เนื่องจากทั้งสองประเทศมีรถถังเลพเพิร์ด 2 พร้อมส่งได้ทันที และสัปดาห์ที่แล้วผู้นำโปแลนด์ก็แสดงความพร้อมส่งรถถังรุ่นนี้ ระหว่างการเดินทางเยือนเมืองลวิฟทางภาคตะวันตกของยูเครน
W ostatnim czasie rzeczywiście podjęliśmy decyzję o tym, że takie wsparcie dla Ukrainy ze strony polskiej nastąpi. Zostanie przekazana kompania czołgów Leopard w ramach budowania koalicji.
ขณะที่ฟินแลนด์ก็พร้อมส่งเลพเพิร์ด 2 ให้ยูเครนในจำนวนจำกัดนะครับ เนื่องจากต้องใช้รักษาความปลอดภัยตามแนวชายแดนที่ติดกับรัสเซียด้วย ตลอดหลายวันที่ผ่านมาชาติตะวันตกก็เริ่มกดดันให้เยอรมนีตัดสินใจส่งรถถังเลพเพิร์ด 2 ให้ยูเครนใช้ป้องกันตัวจากรัสเซีย โดยเบน วอลเลซรัฐมนตรีกลาโหมอังกฤษออกมาเรียกร้องให้เยอรมนีตัดสินใจเปิดทางส่งรถถังให้ยูเครน
These tanks are not offensive when they are used for defensive methods. There's a debate in Germany at the moment about whether a tank is an offensive weapon or a defensive weapon. Well, it depends what you're using it for. If you're using it to defend your country, I would wager that it is a defensive weapon system. Secondly, we are not on our own. This is a joint international coalition. And I know there have been concerns in the German political body that they don't want to go alone. Well, they're not alone, and I think the conference in Ramstein will show that. And the French.
การส่งรถถังให้ยูเครนจำเป็นจะต้องได้รับไฟเขียวจากเยอรมนีในฐานะผู้ถือใบอนุญาตส่งมอบรถถังเลพเพิร์ด 2 ซะก่อนนะครับ โดยเยอรมนีจนถึงขณะนี้ก็ยังคงสงวนท่าทีเกี่ยวกับการส่งรถถังรุ่นนี้ให้ยูเครน เว้นเสียแต่ว่าพันธมิตรยูเครนนำโดยสหรัฐจะมีข้อตกลงในเรื่องนี้ร่วมกัน ขณะที่คำพูดของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเศรษฐกิจเยอรมนีก็ยังไม่ได้ตัดความเป็นไปได้ในการส่งรถถังรุ่นนี้ให้ยูเครนครับ
Ich glaube, das ist richtig nach wie vor und entsprechend sollte Deutschland sich nicht in den Weg stellen, wenn andere Länder Entscheidungen treffen, die Ukraine zu unterstützen, unabhängig davon, welche Entscheidung Deutschland trifft.
อีก2ประเทศที่ขยับตัวคือฝรั่งเศสและอังกฤษเตรียมจัดส่งรถถังให้ยูเครนใช้สู้ศึกนะครับ ถูกมองว่าเป็นความพยายามในการส่งสัญญาณกดดันเยอรมนีทางอ้อมด้วย ฝรั่งเศสจะจัดส่งรถถังเบารุ่น AMX 10RC ภายในเวลา 2 เดือน ขณะที่อังกฤษจะจัดส่งรถถังรุ่น Challenger 2 จำนวน 14 คัน พร้อมกับปืนใหญ่อีกจำนวนหนึ่งให้ยูเครนครับ การขยับตัวของชาติตะวันตกสร้างความไม่พอใจให้รัสเซียนะครับ วันนี้สะท้อนให้เห็นได้จากปฏิกิริยาของสื่อทางการรัสเซียหลายสำนักครับ สำนักข่าวทัสสื่อทางการรัสเซียระบุว่าการส่งรถถัง Challenger 2 ของอังกฤษไม่ได้ช่วยให้ยูเครนเป็นฝ่ายถือไพ่เหนือกว่านะครับ นอกจากนี้ยังซ้ำเติมสถานการณ์ให้ทวีความรุนแรงมากขึ้น และนำไปสู่การบาดเจ็บล้มตายของพลเรือนเป็นจำนวนมาก ส่วนผู้ประกาศข่าวสถานีโทรทัศน์รัสเซีย 1 ระบุว่าการกระทำของอังกฤษถือเป็นการเข้าสู่สงครามโดยพฤตินัย และการจัดส่งรถถังให้ยูเครนก็น่าจะเป็นหัวข้อหลักของการประชุมสมาชิกนาโต้ที่ฐานทัพอากาศแรมสไตน์ของเยอรมนีในช่วงสุดสัปดาห์นี้ด้วยครับ